ในตลาดเมืองแซ่บ
สวัสดีจ้าหนุ่มๆเขาว่าผู้ชายชอบผู้หญิงตัวเบาแต่ถ้าขี้เหงามาซบอกเจ๊หิวได้เลยจ้า
เธอไลฟ์สดโชว์ลุค sugar mommy ทำเอาหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ขี้เปลี่ยวใจคลั่งไคล้กับความสวยแซ่บแปลกประหลาดปานจะกลืนกินของเธอ มีข้อความจีบเข้ามาไม่หยุดเจ๊หิวหัวเราะรัวๆอ้ายตายแล้วผัวๆทั้งนั้น แล้วก็มีข้อความนัดเข้ามาเจ๊หิวแอบคิดไม่ซื่อติดกล้องซ่อนไว้อย่างแนบเนียนใกล้ๆก๊อกน้ำเด็กหนุ่มผัวคนที่ 1087 เดินเข้ามาในห้องของเจ๊หิวพร้อมกับเอาแตงโมมาฝาก
เจ๊ครับผมเหงาเหลือเกินเรามาสแวกแก๊กแจ็คแตงโมด้วยกันเถอะครับ
ได้เลยจ้าหนุ่มน้อยว่าแต่หนูกินกล้วยไหมลูก
อะไรนะครับ
หลังสแวกแก๊กแจ็คกันเสร็จเจ๊หิวตัดต่อคลิปเสร็จไวกว่าโปรดิวเซอร์มือทอง เสียงข้างต้องมีซาคลิปถูกอัปโหลดเข้ากลุ่มลับกลุ่มใหญ่ ขับรักเจ๊หิว มีสมาชิกเป็นลูกค้านับหมื่น ไม่นานเด็กหนุ่มน้อยก็ได้เจอตัวเองในคลิปสแวกแก๊กแจ็คกับเจ๊หิว เขาตะโกนลั่น เฮ้ยนี่มันตูนี่หว่าชายหนุ่มหลายคนที่เคยปั่นผลไม้กับเจ๊หิวเริ่มทยอยเข้าแจ้งความต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจ ภายในห้องแห่งรังรักเจ๊หิวถอดวิกเผยตัวตนจริงๆ เธอรู้ว่าเธอกำลังโป๊ะแตก โอ้ไม่รัวๆของเจ๊เจ๊ไม่ได้ตั้งใจให้มันหลุดนะ ฝ่ายตำรวจไซเบอร์เริ่มแกะรอยจากคลิปที่ทยอยหลุดจากกลุ่มโซเชียลลับขับรักเจ๊หิว เจ๊หิวระแวดระวังขอชะโงกหน้ามองสังเกตเห็นมีชายแปลกหน้าซุ่มอยู่หน้าตึก
เอ๊ะตำรวจหรือผัวคนที่ 1,700
หนุ่มแว่นหนึ่งในเหยื่อรวบรวมคลิปหลักฐานเด็ดเล่นชักเกยอร์กับเจ๊หิว sugar mommy ผมรักเจ๊นะ แต่เจ๊ทำกับผมแบบนี้ให้อภัยไม่ได้ ภายในห้องพร้อมวิกผมเรียงราย
วิกลมอาคมของฉันสิ้นมนต์สะกดแล้วเลย
ตำรวจไซเบอร์เริ่มสะกดรอยตามจนเห็นใบหน้าชัดขึ้น
เฮ้ยเพื่อนที่แท้มันคือลุงเจียวนี่หว่า
ลุงเจียวรีบหอบกระเป๋าหนี
ตายแล้วผัวเครื่องแบบจะแหกมาทำไงดีระยะยี่เจียว
หนุ่มเหยื่อคลั่งแคลนคนหนึ่งส่งซองจดหมายข้างในห่อ USB และข้อความ ถึงเวลาเจ๊หิวต้องชดใช้ที่ทำกับพวกผม เจ๊หิวไม่เข็ดเธอพยายามเปิด account ใหม่
โอ้โหขอผัวอีกสักรอบหลวมไม่กลัวกูไม่ได้ขมิบ
ทันใดนั้นเกิดระบบแจ้งเตือนถึงการเข้าระบบซ้อน account ลุงเจียว เจ้าหน้าที่ร้องลั่นเจ๊หิวโผล่แล้ว จังหวะนั้นเจ๊หิวเผลอทำน้ำหกใส่คีย์บอร์ดพอดีตำรวจจึงล็อก IP เอาไว้ได้ ไม่นานหน่วยสืบสวนเข้าบุกคาเฟ่เจ๊หิวตะโกนเสียงแตกหนุ่ม
เฮ้ยกูแค่ลุงขายคอนเทนต์
ลุงเจียวถูกจับแทบไม่ทันได้โบะแป้งเติมลิปเฮ้ยขอเซลฟี่ถึงหนุ่มๆครั้งสุดท้ายได้ไหม เธอออดอ้อนพี่ตำรวจข่าวรวมถึงสื่อทั่วโลกรายงาน เจ๊หิวหลอกกินแตงโมกับผู้ชายถึง 1,691 คนทำเอาชะนีทั่วโลกต่างอิจฉา
เฮ้ยอีพวกแพ้ละพา
แต่บัดนี้ลุงเจียวมองผนังคุกด้วยดวงตาเหม่อลอย เฮ้ยนั่นมันเจ sugar mommy ผมนี่โถอุตส่าห์ไว้ใจที่แท้คือลุงเจียวหัวเถิกแล้ววะเนี่ยเหล่าแม่ๆเปิดคลิปอาตีกำลังฮูลาฮูปกับเจ๊หิวถึงกับช็อก โอ้อาตีของหัวลีลีไม่ชอบทำไมถึงเอากระเทยกอริลลาลุงเจียวไม่สำนึกนั่งโมในโรงอาหารเรือนจำกับเหล่านักโทษอื่นๆ
มันจ๋าคนดูคลิปฉันเป็นล้านเสียใจด้วยนะจ๊ะชะนีสวยๆไม่เลยแหละ
เฮิมผลตรวจมาแล้วนะลุง
เจ้าหน้าที่เรือนจำยื่นผลตรวจเลือดจากแพทย์
พบเชื้อใน 1,691 คนโอ้ไม่ฉันจะติดด้วยเหรอเนี่ย
ลุงเจียวสลดเธอน้ำตาคลอนั่งฟังเทศน์ในโบสถ์เรือนจำ
ฉันเคยหลอกหลายคนแต่ที่แน่ๆฉันไม่เคยหลอกใจตัวเอง
สองหนุ่มเหยื่อแจ้งความเพิ่มพร้อมหลักฐานใหม่เจ๊แม่งไม่ธรรมดาจริงๆ พี่ตำรวจซุบซิบลุงเจียวนั่งจ้องกำแพงเงียบ
คงมีเพียงเงาจันทร์ที่เข้าใจหัวอกเจ๊
ๆและนี่คือภาพรวมเหยื่อหนุ่มแต่ละคนดูข่าวด้วยสีหน้าหลากอารมณ์บางคนอายบางคนเจ็บบางคนซีซาเป็นภาพ background ที่ดูคุ้นๆ
สุดท้ายนี้สังคมมองว่าคดีเจ๊หิวสะท้อนภัยยุคดิจิทัลจริงๆ แล้วเจ๊หิวอยากจะบอกอะไรไหมคะแซบหน้ามากำลัง in trend แต่ถ้าแอบถ่ายตอนเย็นๆติดฮ่องกงแน่นอนค่ะ
เสียงระฆังดังขึ้นในโรงเรียนแห่งหนึ่งของเช้าวันใหม่ นักเรียนต่างทยอยเดินเข้าสู่โรงเรียนด้วยความคึกคัก เด็กชายพิทยาเดินเข้าประตูโรงเรียนพร้อมถือแฟ้มเอกสาร ในตามุ่งมั่นราวกับนักการเมืองรุ่นจิ๋ว มีนักเรียนอีกคนเดินตามหลังเขามาคือ เด็กชายทีโน่เพื่อนร่วมชั้น เดินลากกระเป๋านักเรียนเฉื่อยแฉะ สีหน้าเหมือนถูกพ่อบังคับให้มาโรงเรียน ผู้อำนวยการโรงเรียนยืนต้อนรับนักเรียนอยู่หน้าประตู ด้วยใบหน้าที่สดใส โดยเฉพาะเด็กชายพิทยา นักเรียนโปรดของเขา เขาตบไหล่เด็กชายพิทยาและกระซิบครูเชียร์เธออยู่นะทำให้เต็มที่ล่ะ เด็กชายทีโน่ถึงกับเบ๊ปากใส่โธ่ไอเด็กโปรดของพ่อใช่แล้ว เพราะวันนี้เป็นวันเลือกตั้งประธานนักเรียนนั่นเอง เด็กชายพิทยาทั้งค้นคว้าและตั้งใจเขียนนโยบายโรดแมปต่างๆสำหรับใช้ปราศัยในฐานะผู้สมัคร ขณะที่ทีโน่นั่งกินขนมกรุบกรับสบายใจไม่สนใจโลก ผู้อำนวยการส่งสายตาเชื่อมั่นกับว่าที่ประธานนักเรียนคนใหม่หวังมาช่วยพัฒนาเปลี่ยนแปลงโรงเรียนนี้อย่างสุดใจ ใต้ต้นไม้ต้นเดิมที่เด็กชายทีโน่ชอบโดดเรียนมาประจำเขาชอบเปิดสมุดที่เขาชอบแอบแต่งกลอนแปลกๆอยู่บ่อยๆ
ระฆังดีไม่ต้องตีก็ดังเฮ้ยระฆังดังไม่ต้องพังก็ตีแห่แล้วมันดังได้ไงวะ
เขางงกับ IQ 180 ของตัวเอง เสียงออดดังขึ้นนักเรียนทั้งโรงเรียนทยอยเข้าแถวหน้าเสาธงเตรียมฟังคำปราศัยของผู้สมัคร ผู้อำนวยการประกาศด้วยน้ำเสียงจริงจัง วันนี้เราจะฟังคำปราศัยของผู้สมัครทั้งสองคน ใช่แล้วทั้งสองคน เด็กชายพิทยาก้าวขึ้นเวทีอย่างมั่นใจสีหน้าคมเข้มและเต็มเปี่ยมไปด้วยความหวัง ผมมีแผนและนโยบายโรดแมพที่ชัดเจนที่จะพัฒนาโรงเรียนของเราด้วยความร่วมมือจากทั้งนักเรียนและคุณครู เสียงพิทยาไพเราะน่าฟังทำเอาสาวๆกรี๊ดกันยกใหญ่พากันปรบมือให้กับคำปราศัยของเด็กชายพิทยา เด็กชายทีโน่เดินขึ้นเวทีอย่างเก้ๆกังๆ ใช่แล้วเขาเป็นผู้สมัครคนที่สองพร้อมกับเปิดสมุดกลอนพิฆาตไม่ต้องบินให้สูงอย่างใครเขา จงบินเอาเท่าที่เราจะบินไหวท่าที่บินตะแคงมาตะแคงไป
ฟังแล้วอยากเข้าเฝ้าพระอินทร์
บินวนไป บินไกลๆกาลาแลน ฟังแล้วก็ปลาบปลื้มจนผอ.หนังตาแทบหลับ ส่วนสาวๆจากที่กระโดดปรบมือปลื้มพิทยาก็แทบอยากจะมุดดินหนี
เอ้ยไข่ก็ถ่ายช่วยพวกฉันที่อยากตุย
บ่ายวันนั้นนักเรียนทั้งโรงเรียนก็ต่อแถวย่นบัตรลงกล่องกันอย่างคึกคัก ดูเหมือนการเลือกตั้งในครั้งนี้จะตัดสินใจได้ไม่ยาก พิทยายืนมองเพื่อนๆลงคะแนนด้วยความมั่นใจก่อนที่เขาจะไปใช้สิทธิ์ของตัวเองด้วยเช่นกัน และแล้วผู้อำนวยการก็ประกาศผลด้วยเสียงดังฟังชัด ผู้ชนะคือเด็กชายทีโน่ ทีโน่เองก็ยังเหวอ
กูชนะได้ไงวะมึงเอาไปเลยเพื่อนธงแห่งภาระ
เด็กชายพิทยาถึงกับเหวอนักเรียนหลายคนและผู้ปกครองถึงกับอึ้งมันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยที่แท้เด็กชายทีโน่ก็คือลูกของลุงโทนี่จากโยนกนครลั้ลลาที่ฮุบเงินภาษีจากชาวโยนกมาแจกเป็นขนมให้กับผู้ปกครองนักเรียนและคุณครูรวมทั้งผอ.เขาได้ดิวผลประโยชน์เยอะสุดทำเอาผอ.ยิ้มร่าน้ำเงินกองโตอย่างพอใจ จากนั้นผอ.ก็ได้ประกาศเสียงดังต่อ <laughs> ไม่ต้องเสียใจไป เพราะผู้ที่ได้เป็นประธานนักเรียนตัวจริงในปีนี้คือ เด็กชายประวิตรวิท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 ใช่แล้วพ่อของเด็กชายประวิตรคือพลเอกโทตรีจัตวาทำเอาทุกคนส่ายหน้า <gasps> เลือกพิทยาพอเป็นพิทยี
โอ้มาไอ้ตุ้มเม่งของพ่อ
โยนกนครลันลา เมืองลอยฟ้าครื้นเครงสีลุงระยิบระยับ ชาวเมืองสวรรค์แห่งนี้ร่ายรำท่ามกลางปุยเมฆนครร่ำรวยเศรษฐกิจร่ำซ้ำจนเด็กๆโบยบินไล่เก็บดอกไม้ทองเป็นว่าเล่น เด็กๆต่างมอบดอกไม้ทองให้ลุงโทนี่กระตักท่านเจ้าเมืองผู้เป็นที่รักยิ่ง ลุงโทนี่กระตักเองก็ชอบแจกของขวัญให้เด็กๆทำให้ชาวเมืองโยนกนครลันลาเมืองแห่งสวรรค์นี้มีความสุขมาก พวกเขาจึงเป่าแตรสวรรค์เฉลิมฉลองกับค่า GDP ที่สูงขึ้น นางฟ้าตัวจิ๋วร้องเพลงสดุดีลุงโทนี่
ลุงโทนี่กระทากผู้ปีชาพาโยนกนครละลาเจริญหันษาค่ะ
ลุงโทนี่เหลิงได้ใจ แอบกระซิบกับองครักษ์ข้างกายข้าว่าชาวเมืองร่ำรวยแล้ว เรามาเก็บภาษีขึ้นอีกนิดจะดีกว่า ว่าแล้วเช้าวันต่อมาลุงโทนี่ก็ขึ้นกล่าวปราศรัย
ขอชูนโยบายชาวโยนกนครจะได้ฟาดทุกดอกแล้วบอกเอาไปเลี้ยงหลาน แต่ข้าต้องขอขึ้นภาษีด้วยนะ จ่ายไหมจ่ายไหม
ลุงโทนี่ขยับมงกุฎจิ๋วมันวาววับบนหัวของเขาย้ำเตือนกับชาวเมืองโยนกนครลันลาว่ากูจะขึ้นภาษีใครจะห้าม ชาวโยนกนครลันลาฟังแล้วก็งงแต่ก็ตบมือ อยู่ในโหมดบังคับเออมึงจะขึ้นใครจะห้ามมึงได้ เอาหน่าผมสัญญาว่าทุกคนจะได้เท่าๆกันแต่ผมขอกินเยอะกว่าหน่อยนะ ชาวเมืองฟังแล้วก็เหวอเกิดอะไรขึ้นกับท่านเจ้าเมืองกูเนี่ยอุตส่าห์เลือกมาสองสมัย เด็กๆ ชาวโยนกต่างจับกลุ่มกระซิบกระซาบนินทาท่านเจ้าเมืองเอ๊ะแต่ลุงนี่มันเพี้ยนไปแล้วบอกฟาดทุกดอกแล้วบอกไปเลี้ยงหลานคืออะไรของมันวะช่วงชาวเมืองขาดศรัทธาในลุงโทนี่อยู่ก็ได้มีเหล่าขุนนางแอบประชุมลับกัน จับกลุ่มกระซิบกระซาบโอ้ยตั้งแต่อีลุงโทนี่กระตาครองตำแหน่งมานานเนี่ยภาษีก็ไม่เคยแบ่งพวกเราเลยแลกผู้เดียวได้จังใด ว่าแล้วก็เข้าทางลุงประหยัดกันโอเค ตอนนี้ชาวเมืองกำลังขาดศรัทธาในตัวมันถึงตาพวกเราแล้วสินะ <laughs> ลุงประหยัดกันโอเคหัวเราะด้วยความสะใจ เราขุนนางไม่รอท่าเปิดแผนที่โยนกนครลันลาพร้อมกับแผนการในประเทศโทนี่กระตาก 2549 ทำเอาขุนนางลูกสมุนลุงประหยัดกันโอเค ดีใจแห่รอบกองไฟกันยกใหญ่เย่เราจะได้แดกบ้านแดกเมืองกันแล้วว่าแล้วลุงประหยัดก็เริ่มแผนการเริ่มชักใยปัญหาลูกสาวลุงโทนี่ดิวกับลุงซีแล้วเจ้าจะได้เป็นนายกอองอองลังเลแต่ก็ตัดสินใจตบปากรับคำลุง
อ๋อ ก็ได้ค่ะอีตาแก่สมอง 84,000 เซลล์
อองอองทำตามสัญญาดิวลับ ขึ้นรถแห่ออกเสียงเตรียมประกาศตัว เมื่อถึงทำเนียบ เธอชูดาบเรืองแสงหน้าทำเนียบปลุกกำลังใจเรียกขวัญชาวเมืองโยนกนครลันลา เธอประกาศชูนโยบายเด่น
ดิฉันสัญญาว่าทุกคนจะมีเขียงมีสังกะสีใช้ไปพร้อมๆกันค่ะ
ชาวโยนกถึงก็เหวอซ้ำสองอ้าวพอกันแล้วลูกกันแล้ว ไม่มีความหวังอะไรเลย มีแต่เคกับสังกะสี จนหัวกูนี่จะมีแต่สังกะตังอยู่แล้ว ชาวโยนกนครต่างกระซิบนินทา คลิปปราศรัยอองอองว่าที่เจ้าเมืองต่างถูกแชร์กันให้วุ่น ชาวโยนกต่างมีสีหน้าเอือมระอา เด็กๆ ชาวโยนกลันลาต่างก็เอาไปล้อเลียน
ชูดาบมีเขียงมีสังกะสีกันค่ะ
เดือดร้อนไปถึงผู้เฒ่าผู้แก่ชาวโยนกที่เริ่มจะไม่ลันลา ต่างโปรยกลีบดอกไม้สีทองทิ้งเพราะค่าเงินตก เกิดการรวมตัวของกลุ่มผู้นำอ้ออหอ เพราะทนไม่ไหวสร้างกระแสขับไล่ทำให้เกิดกลุ่มฝูงชนชาวโยนกขับไล่ ไม่เอาอองอองไม่เอาโทนี่กระตาว่าแล้วก็ถูกสลายการชุมนุมด้วยกองทัพลุงประหยัดกันโอเคถึงกระนั้นก็ยังหยุดชาวเมืองโยนกนครไม่ได้ ต่างออกมาขับไล่อยู่เรื่อยๆ มีทั้งใช้คณะขับดนตรีประสานเสียง เราจะทำตามสัญญาออกไปอองอองทนไม่ไหวยอมปล่อยมงกุฎหลุดจากมือยอมยุบสภา
จะไปไล่ขายทุเรียน
ลุงโทนี่กระตังเองก็ทนไม่ไหว วิ่งหนีกลุ่มออหออย่างสิ้นศักดิ์ศรี โอ้ยไม่อยู่แล้วจะไปมองใบ กลุ่มออหอเป่าแตรขับไล่ เสียงหัวเราะปนเสียดสี ดังทั่วโยนกนครลันลา พลังเป่าแตรสวรรค์พัดเอาปลิวทั้งคู่ออกจากโยนกนครไป ไปเลยเลี้ยงลงเลี้ยงหลานไปใส่กับไปท่านแล้วโยนกนครลันลา เมืองที่สดใสก็เริ่มไม่ค่อยสดใสอีกต่อไป ประชาชนทุกข์ร้อนขณะที่เหล่าขุนนางสมุนลุงประหยัดนั่งจิบชาเหมือนทุกอย่างเป็นไปตามแผน ลุงประหยัดกันโอเคหัวเราะแผ่วเบาแต่ลึกจนหนาวสันหลังวาบที่แท้การปลุกระดมกลุ่มออหอมาจากการชักใยของลุงประหยัดนี่เอง แผนทั้งหมดเพื่อขับไล่ลุงโทนี่แล้วลุงประหยัดก็ขึ้นนั่งบัลลังก์ไม่เพียงใช้เหล่าขุนนางลูกสมุน แต่ยังใช้กลุ่มอำนาจมืดที่อยู่เบื้องหลังด้วย และพวกมันก็ได้วางแผนต่อในระยะเฟส 2 กลุ่มอำนาจมืดยังคงต้องการกัดกินเมืองโยนกนครต่อไปอย่างไม่สิ้นสุด ผ่านคนแสวงหาอำนาจอย่างลุงลุงที่ผ่านมาทำให้เมืองโยนกนครที่เคยลันลาในวันนี้เงียบงันและหม่นหมอง กีบดอกไม้ทองที่เคยเปล่งประกายบัดนี้กลายเป็นเพียงฝุ่นใต้เท้า ชาวสวรรค์แห่งเมืองโยนกก้มหน้าก้มตาทำมาหากินบนเขียนและสังกะสีพร้อมกับหัวใจที่ถูกหลอกซ้ำแล้วซ้ำเล่า แล้วใครหนอจะเป็นท่าเจ้าเมืองที่เหมาะสมคนต่อไป ไม่มีใครกล้าตอบคำถามนี้ ในขณะที่เมืองโยนกดูเหมือนจะสิ้นหวังก็ได้เกิดแสงสว่างเล็กๆจากเด็กรุ่นใหม่หนุ่มน้อยโบกธงแห่งสันติภาพหวังจะเป็นพลังขับไล่อำนาจมืดแห่งนี้ออกไป